สวัสดีสวัสดีทุกคน ผมอาจารย์สุขเกษมแพรมณีนะครับ เป็นอาจารย์สอนหลักสูตรดีท็อกกายดีท็อกใจนะครับ กายกับใจนั้นมีความสัมพันธ์กัน แต่ใจนั้นเป็นใหญ่นะครับ ใจเนี่ยต้องคอยควบคุมดูแลกายให้ดีนะครับ ผมเองสอนหลักสูตรนี้โดยมีหลักพื้นฐานของความรู้ชื่อว่า 5 กุญแจความสุข 5 กุญแจมหัศจรรย์ เป็นกุญแจที่สำคัญสำหรับชีวิตคนเรานะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะจากโลกนี้จากการมีใช้ชีวิตเนี่ยควรมี 5 กุญแจนี้ไว้ เป็นหลักจับไว้นะครับ มาเรียนกันได้นะครับ หลักสูตรดีท็อกกายดีท็อกใจนะครับ วันนี้ก็จะบอกว่านะครับ คุณธรรมความดีเท่านั้นนะครับ ที่จะทำให้ชีวิตคนเรานั้นนะได้พบกับความสุขที่ดีและปลอดภัย ความสุขที่ดีและปลอดภัยนะคือสิ่งมหัศจรรย์ของชีวิตคนเราทุกคน ความได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในครั้งนี้นะครับ อย่าให้ตายเปล่า เราควรสร้างความดีให้เป็น เราควรทำชีวิตเราให้เป็นความสุขที่ดีและปลอดภัย คนเราควรใช้ชีวิตอยู่ อย่างคนมีความสุข อย่างคนเข้าถึงตัวความสุข เข้าถึงตัวความสุขนะ แค่เราต้องทำความเข้าใจว่าความสุขที่ดีและปลอดภัยคืออะไรนะได้มาได้ยังไง จะต้องทำยังไงนะครับ ก็บอกคำตอบไปเลยก็คือ ศึกษา 5 กุญแจความสุข 5 กุญแจมหัศจรรย์ หลักสูตรนี้มันมหัศจรรย์คือมันสามารถที่จะทำให้คนเราเนี่ยประสบความสำเร็จภายนอก แต่ว่าภายนอกนั้นเนี่ยในทางที่เราสอนเนี่ยมันมาจากภายใน เรามาทำงานภายในจิตใจเนี่ยให้มากที่สุดให้มากเท่าที่จะทำได้นะครับ มันถึงจะเรียกว่าจะพบความสุขที่ดีและปลอดภัยได้ ถ้ามุ่งแต่ว่าภายนอกมันเหมือนกับจะต้องไปโชว์เขาไม่ใช่ เราต้องเป็นกระจกเงาตัวเราเองและสอนตัวเราได้นะครับ โดยพื้นฐานหลักนี้นะครับ ส่วนหลักสูตรดีท็อกกายดีท็อกใจนั้นนะก็จะเป็นหลักสูตร 2 หลักสูตรควบกันนะครับ สนใจก็มาศึกษากับอาจารย์ได้นะครับ จะได้รู้ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไง อยากมีชีวิตที่มีความสุขต้องทำยังไงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะครับ เราเกิดมาแล้วเราต้องพบกับความสุขที่ดีและปลอดภัยให้ได้ เราต้องรู้ว่าเราจะต้องทำยังไง เราถึงจะพบความสุขที่ดีและปลอดภัยได้ อาจารย์สุขเกษมมอบความรู้นี้ให้กับทุกคนนะครับ มีความสุขกันได้จริงๆนะครับ สวัสดีครับ